แรงสุดๆ ตกกระหน่ำ4 วัน 4 คืนแล้วยังไม่หยุด ตกต่อเนื่อง 50 จังหวัดรับมือฝนถล่มลมกระโชกแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค แนวโน้มของฝนและในอีก 24 ชั่วโมงหน้า 10 วันล่วงหน้า ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังที่ด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ฝนที่ตกในขณะนี้ สาเหตุก็เกิดจากในด้านของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสานพาดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน และเวียดนามทางตอนบน จึงดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันทางตอนบนอ่าวไทยทางตอนบนและประเทศไทย จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนอง เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนสะสม ฝนตกหนักเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่น่าห่วงนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ สุโขทัย รวมถึงอุตรดิตถ์ ที่ในบางพื้นที่ก็มีปริมาณฝนที่มากนะครับ โดย 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา บริเวณพื้นที่ฝนมากที่สุดของภาคเหนือ ซึ่งวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ 115 มิลลิเมตรนะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนพื้นที่ที่จะมีปริมาณฝนสะสมรองลงมา คือบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร รวมถึงเพชรบูรณ์นะครับ ต้องเฝ้าระวังกันต่อ ซึ่งบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ก็มีฝนตกฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ซึ่งเชียงใหม่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของจังหวัดนะครับ รวมถึงจังหวัดตากก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก จังหวัดสุโขทัยก็จะเน้นฝั่งเหนือของสุโขทัยนะครับ ที่จะมีฝนมากกว่าพื้นที่อื่นๆ ส่วนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวที่แอดมินได้ไล่เลียงไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนน้อยกว่า 20 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนพื้นที่แรกที่ไล่เลียงไปปริมาณฝนมาก คือตั้งแต่ 20 มิลลิเมตรจนถึง 115 มิลลิเมตรกันเลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อ โดยคาดการณ์ฝนมากที่สุดยังคงจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนัก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนครและนครพนม ภาคตะวันออกนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราดเฝ้าระวังฝนตกหนักตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นนะครับต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนที่จะเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งจากปัจจัยที่แอดมินได้ไล่เลียงไปแล้วนะครับ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกา 2 สิงหาคม 2567 นครสวรรค์ 5.4 ไผ่สาลี 10.3 หนองบัว 5.5 วิเชียรบุรี 8.6 บ้านตะขอ 9.1 ศรีสงคราม 10.3 บ้านดอนดูด 7.4 ทับสแก 6.2 บางสะพานน้อย 6.3 ตำบลแม่หวาด 6 สุไหงโกรก 6 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ เนินมะปราง 8.5 พิจิตร 7.6 ชนแดน 6.2 ท่าศาลา 8.5 นครศรีธรรมราช 9.6 บ้านกลอง 8.4 บ้านหนองบอน 11.8 ชะอวด 8.6 ระโนด 9.5 และบ้านผังเผา 3.3 ต่อไปจะพาไปดูด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 2 สิงหาคมจนถึง 11 สิงหาคมนะครับ ในช่วงนี้ 2 สิงหาคม จนถึง 5 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังคงมีตกเข้ามาได้นะครับ ตลอดทั้งช่วง ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ จากนั้น 7 สิงหาคม จนถึง 11 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 2-3 สิงหาคม 2567 ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 27-33 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนครและนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 29-33 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 31-34 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาและสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาและสูงสุด 30-33 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 32-36 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ